สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hanne Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สาม ตุลา สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่ กวนใจมานาน <laughs> เราไม่ค่อยรู้ว่าจะต้อง เริ่มต้นตรงไหน ก็ เอามาเล่าตั้งแต่แรกดีกว่า คือปกติแล้วปีนี้ Hanne จะไปเที่ยวที่เบลเยียมค่ะ เดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็ plan ที่จะไปเบลเยียม จะไปอิตาลีด้วย จะไปเที่ยวกับครอบครัว แต่ เพราะโควิดก็ไม่ได้ไปค่ะ ไม่มีโอกาสไป ตอนนั้นก็ระบาดหนักที่จีน ไม่มีใครคิดว่ามันจะไปถึงที่ยุโรป ก็คิดว่ามันน่าจะระบาดแค่ที่เอเชีย แต่สุดท้ายมันก็ไปถึงที่ยุโรปแล้วก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปเบลเยียม ไปไม่ได้ มันอันตรายเกิน แล้วจากนั้นก็ประเทศไทยปิดประเทศพอดีเลย ก็ไม่ได้ไปแล้วตอนนั้นพยายามเข้มแข็งคิดคิดบวกแบบ เออ เราน่าจะมีโอกาสไปอยู่เดือนพฤศจิกา เพราะว่าเดือนพฤศจิกานี่ก็จะปิดเทอมที่มช แต่ตอนนี้ก็ต้องเริ่มยอมรับว่า เราน่าจะไม่มีโอกาสไปได้เลย เอิ่ม ก็เอาจริงๆ Hanne ไปได้ค่ะ เพราะว่า Hanne เป็นนักศึกษา มีวีซ่านักศึกษา Hanne ไปเบลเยียมได้ แต่ถ้ากลับมาจะต้องกักตัวที่ เอ่อ ที่โรงแรมที่กรุงเทพ แต่ว่ามันแพงอ่ะ คือหลายหมื่นเกือบแสนบาทค่ะ มันแพง อันดับสองมันก็ไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่เที่ยวบินพาณิชย์ เอา สวัสดีค่ะ อ๋อ รบกวนได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ สอง คือมันไม่ใช่เที่ยวบินพาณิชย์ มันเป็นเที่ยวบินที่ เอ่อ สถานทูตจัดให้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายแบบ โอ้ เราอยากไปเมื่อไหร่เราก็ไปได้ ไม่ใช่นะคะ ก็ ไปไม่ได้ และตั้งแต่ช่วงนั้นเราก็เริ่มรู้สึกแบบ เศร้า ไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าตอนนั้นตั้งแต่เราเจอพ่อแม่ เจอครอบครัว เจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอมานาน ใช่แล้วรู้สึกว่าแบบ แผนล่มเลย ไปไม่ได้ แล้วมันเคยเป็นแบบ แรงขับเคลื่อน motivation ในการใช้ชีวิตแบบ โอ้ จะเรียนเป็นเป็นนักศึกษาที่ดีที่มช แล้วก็จะกลับบ้าน แล้วก็ มันอะไรเป็น มันเป็นสิ่งที่แบบ look forward มากๆ แล้วสุดท้ายก็ไปไม่ได้ เราเริ่มรู้สึกแบบ เศร้า ไม่ค่อยมี พลังบวก เริ่มรู้สึกว่าแบบ โอ้ ไม่อยากตื่น อยากนอน ไม่ค่อยมีพลังใน ใน การทำกิจวัตรประจำวัน แล้วก็เริ่มรู้สึกว่า เออขาดความมั่นใจในตัวเองแบบมากกว่าปกติ แล้ว Hanne เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว Hanne ก็เป็นคนที่ชอบคิดลบ สองสามเดือนที่ผ่านมาสี่เดือน ก็เริ่มรู้สึกว่า เอออารมณ์หม่นหมอง เศร้า หดหู่ตลอดเวลา เอ้ย ทุกอย่างแย่ไปหมดแล้วสองพันยี่สิบมาเป็นเป็นปีอะไรวะ ค่ะ ก็เริ่มรู้สึกแบบมันน่าจะต้องมีอะไรเปลี่ยนไป แล้วก็คุยกับพี่เคียวว่าแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่า ตอนนี้มันก็ แย่พอสมควรแบบไม่อยากตื่นอยากนอน จริงแล้ว ก็แบบไม่มีอะไร positive ในตัวเราเองแล้ว เรารู้สึกว่าขาดความสดใสที่เราเคยมี ไม่ใช่ เราไม่เป็นตัวของตัวเองอีกแล้ว ก็ ตัดสินใจว่า จะไปปรึกษานักจิตบำบัดดีกว่าใช่ค่ะนี่ก็มีเพื่อนมีครอบครัวโทรหาพ่อแม่ได้ แต่มัน บางทีเราต้องการ คำปรึกษาของคนที่อยู่นอกสถานการณ์จริงๆ ฉะนั้นเราก็ เริ่มหาข้อมูล แต่ ที่เชียงใหม่ไม่ค่อยมี มันมีแต่จิตแพทย์ ซึ่งต้องไปโรงพยาบาล และจิตแพทย์ก็จะให้แต่ยา แต่ Hanne ไม่อยากกินยา เพราะว่า Hanne เคยกินยา โรคซึมเศร้าแล้ว ตอนนั้นมันก็ไม่ได้ผลจริงๆ Hanne ก็ อยากจะไปหานักจิตบำบัดมากกว่า เอาจริงๆ ภาษาไทยของ Hanne ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น พี่เคียวขอเงียบแป๊บนึงนี่กำลังถ่ายคลิป ภาษาไทยอ่ะของ Hanne ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้ว ภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ perfect ก็คิดว่าต้องไป คุยกับนักจิตบำบัดที่เบลเยียม มันน่าจะดีกว่า ก็คุยกันทางออนไลน์ ตอนนี้ก็เจอคนเรียบร้อย เอ่อเจอกันครั้งแรกเรียบร้อยค่ะ แพงครั้งละ สองพัน บาท แต่ว่าก็คุ้ม รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยน่าจะคุยได้สบาย ก็จะเจอกัน สองอาทิตย์ละครั้ง เอ่อ เขาก็ให้คำปรึกษา Hanne ไม่ได้คาดหวังว่า สุดท้ายอันนี้ก็รู้ว่าสุดท้ายเราเป็นเราเองที่ต้องรับผิดชอบอารมณ์ตัวเอง แต่บางทีมันมันดีถ้าเรา ได้คำปรึกษาคำแนะนำของนักจิตบำนักจิตบำบัด แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาชี้ทาง เพราะว่าตอนนี้เรา หลงทางจริงๆอะไม่รู้จะต้องทำอะไรอะเขาน่าจะให้คำปรึกษาแล้วก็ ช่วยแบบ สอนวิธีการจัดการความเครียดอะไรแบบนี้ แล้วช่วยรับมือกับสถานการณ์ ค่ะ ที่มาเล่าวันนี้ก็คือเพราะว่าคิดว่าที่ไทยมันไม่ใช่ เรื่องที่คนไทยชอบคุยกัน เรื่องโรคซึมเศร้าเรื่อง โรคทางจิต สุขภาพจิตที่ไทยเราไม่ค่อยคุยกัน เรารู้สึกว่าคนไทยก็คิดว่าโอ้ผีเข้า หรือว่าอ๋อคนนี้เป็นบ้าไปแล้วหรือทำไมไม่มีความสุขตั้งคำถามให้เรา ทำไมไม่มีความสุขมีทุกอย่างอ่ะแล้วทำไมไม่มีความสุขล่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องต้องอายมันไม่ใช่สิ่งที่น่าน่าอายมันเป็นสิ่งปกติทุกคนก็จะมีช่วงในชีวิตที่เรา รู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะ ไปคุยกับหมอไปคุยกับไปไปหาคนที่ช่วยเราน่าจะดีกว่า เราคิดว่าที่ไทยมันน่าจะมีหลายๆคนที่ก็ก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันแต่แค่ไม่ค่อยคุยกันเฉยๆ ที่กรุงเทพฯนี่ก็มีเพื่อนเยอะที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน เอ่อที่เชียงใหม่ไม่ค่อยเห็นก็ไม่รู้ทำไมอ่ะเท่าที่สังเกตก็ที่เชียงใหม่มันไม่ใช่สิ่งที่เรื่องที่ ได้ยินคนอื่นพูด เขาไม่รู้ <laughs> ทำไมอ่ะ แต่ที่เบลเยียมก็หลายๆคนก็ไปหานักจิตบำบัดหรือว่าจิตแพทย์ที่มาเล่าวันนี้ก็เพราะอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นที่ก็เป็น เพราะว่าสุขภาพจิตมันสำคัญเท่าสุขภาพกายถ้าจิตใจของเราไม่ดีถ้าเราคิดแต่ลบคิดไม่ดี เกี่ยวกับตัวเอง เราก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขไม่ได้เราเป็น แฟนที่ดีไม่ได้เราเป็น นักศึกษาที่ที่ดีไม่ได้เราเป็นพ่อแม่ที่ดีไม่ได้เพราะเราไม่รักตัวเองหรือว่าเรามีอะไรกวนใจที่แบบทำให้เราใช้ชีวิตปกติไม่ค่อยได้ใช่ที่มาเล่าวันนี้ก็ อาจจะเป็น inspiration ให้คนอื่นที่ไทยที่ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เอ่อไม่รู้ว่าที่ไทยมันเป็นยังไงอะสำหรับคนไทยไม่รู้ประกันจะ มันเบิกได้หรือเปล่าแต่ถ้ามีสิทธิ์แบบประกันสังคมหรือสิทธิ์สามสิบบาทน่าจะหรือว่ามีมีประกันของมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้น่าจะไปโรงพยาบาลได้นะคะ ดูก่อนดีกว่าอันนี้อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจแต่ที่อันนี้รู้คือที่ไทยก็มีเว็บไซต์ซึ่งถ้ามีคนสงสัยว่าเออเราเองเป็นหรือเปล่าหรือว่าญาติญาติเป็นเพื่อนเป็นก็เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้นะคะมันเป็นเว็บไซต์ที่แบบให้ตรวจอารมณ์ให้แบบระบุอารมณ์ตัวเอง เรามันก็น่าสนใจเขาก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการจัดการความเครียดเอ่อสำหรับคนที่มีอาการหมดไฟที่ทำงานด้วยแบบนี้จะขึ้นรายละเอียดให้นะคะมันเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณบินแค่หวังว่า Hanne จะเป็นผู้หญิงสดใสสดใสเหมือนเดิมเร็วๆนี้นะคะ เอ่อหวังว่า คนที่ดูคลิปนี้ขอขออยากจะขอบคุณที่ดูจนจบนะคะมันมีความหมายมากสำหรับ Hanne จริงๆเอ่อก็ให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงเพราะว่ามันสำคัญขอบคุณที่รับฟังแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย